สวัสดีครับพอกันอีกแล้วครับกับช่องสุริยันคนมักม่วนครับสวัสดีตอนเช้าครับ ของวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราครับ วันนี้ก็สอดเช้าเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆขึ้นจัดสามทุ่มครับเมื่อคืน กำลังย่างมาเอาครับ ย่างไปล่ามไว้บ้านครับ เมื่อคืนนี้ มาล่ามไว้พี่ครับ ขึ้นลมอ่อนอยู่ครับเมื่อคืนนี้ผมแล่น ลมอ่อนประมาณสองกิโลเมตรสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ บ่าวมันก็ บ่ค่อยจูบปานใดเมื่อคืนนี้ผมผมย้านมันหล่น ใส่ บ้านคนผมเลยมาล่ามไว้ทุ่งครับ ถ้ามันตกก็ให้มันตกตีน นี่พอดีครับตีนบ้าน ตีนบ้านเจ้าของพอดีครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าลมดีครับมื้อนี้มื้อนี้จัดได้ครับ มื้อนี้ลมดีเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ ลมลมหนาวมาอีกแล้วครับ เตรียมตัวธนูว่าวไว้ดีๆครับตอนเย็นครับเพื่อนๆ ก็ถือว่า อยู่สอดเช้าครับมื้อนี้ สอดแจ้งโคโลครับ เบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าครับ พระอาทิตย์ยังทันได้ขึ้นครับกำลังสิขึ้นครับเพื่อนๆ บรรยากาศเย็นครับมื้อนี้หมอกก็บ่มีดอกครับ เป็นสีเย็นจักหน่อยครับมื้อนี้ ธนูก็ดังตื้อดื้อดึงอยู่ครับ ลมพอดีครับเพื่อนๆลมแรงเติบครับ บรรยากาศตอนเช้าครับเพื่อนๆ ปลายไม้ก็เริ่มติงแล้วครับ เพราะว่ามื้อนี้ลมแรงครับมื้อนี้ อยู่นิ่งครับ ครับ ลามมานี่ครับ โอ้จูบครับเพื่อนๆลมดีครับ สอดแจ้งเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ทางเงินบ่ขึ้นหรอกครับขึ้นแต่ผมผู้เดียวครับขึ้น ลมบ่มีครับแต่ว่าห้องมาแล่นซื่อๆครับ แล่นไปแล่นมามันก็ พออยู่อยู่ครับเมื่อคืนนี้มันห้อง เป็นบ่ค่อยจูบปานใดเมื่อคืน ผมมาแล่น อันนี้ก็สิเอาไป ไว้บ้านครับ พุ่นล่ะครับหลังคาสีเขียวๆพุ่นล่ะครับ ถือว่าจูบจูบแห้งครับเบาน้อยครับมือแรงผมสิ อาจจะเทศเบาใหญ่ครับมื้อนี้ เฮ็ดเบาใหญ่ไว้สองเมตรห้าสิบครับ ธนูก็ดังตื้อดื้อดื้อดึงอยู่ครับ อยู่นิ่งครับเพื่อนๆ เบิ่งเบาใหญ่เด้อครับเพื่อนๆ ตอนเย็น อาจจะเทศตอนเช้าก็ได้ครับ ลมดีก็สิเทศ เทศลมเบิ่งครับเพื่อนๆ ครับเช้านี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้แหละครับ ตอนเย็นเพื่อพ้อกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ